วันนี้ก็ สั่งไข่เชื้อไก่ฟ้านะครับ เข้ามาใหม่ จาก อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ก็ส่งมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ ก็ ประมาณ 3-4 วันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง แกะเปิดดูเลยนะครับ นี่เขาก็ แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีเขียนหน้า กล่องไว้ด้วยนะครับ โอเคก็ แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ โอเค ก็10 ฟองนะครับ เดี๋ยวลองดูกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฟองแรก ก็ เนี่ยครับ ลักษณะไข่กับ สีของไข่นะครับ เหมือนที่ เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ สภาพเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตรวจดูว่า ลักษณะไข่ด้านในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ฟองแรกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า 6 7 8 9 10 ก็ทั้ง10ฟองนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ น่าจะลองฟักดูได้นะครับ ไม่มี ลักษณะวุ้นลอยในไข่นะครับ ก็เดี๋ยวลองให้แม่ไก่ไป ลองฟักดูเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ จะมาฝากกับแม่ไก่ตัวนี้นะครับ เขากกไข่ เริ่มที่จะกกไข่เมื่อวานนี้นะครับ ก็เราได้ไข่มาพอดีก็เดี๋ยวนำเข้าไว้ ใส่ไว้แทนไข่ของเขานะครับ แล้วก็จะ นำไข่ของเขาเนี่ยไปฝากไว้กับ แม่ไก่อีกตัวนะครับ ก็ฟักก่อนกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองนำใส่ไว้เลยนะครับ โอเค คอกนี้จะมีอยู่8ฟองนะครับ เดี๋ยวเราแยกออกมาก่อน แต่จะเขียนบอกไว้หมดแล้วนะครับ กดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราก็นำใส่ไป 1 2 3 4 6 7 8 9 โอเค 10 โอเค ก็ใส่ไว้นะครับ 10 ฟอง วันนี้ก็วันที่ 8 นะครับ ที่เรานำ ไข่ไก่ฟ้านะครับ มา ฝากแม่ไก่ต่อฟักไว้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามีเชื้อเดินกี่ฟองนะครับ ฟองที่1นะครับ ฟองที่2นะครับ จะแตกต่างกันครับฟองที่1กับฟองที่2ฟองที่2นี่น่าจะมีเชื้อเดินนะครับ แต่ฟองที่1เนี่ยฟองอากาศมันเยอะเกินไปครับน่าจะไม่มีเชื้อเดิน ฟองที่3นะครับ อันนี้เหมือนไม่มีเชื้อเดินเลยครับ ฟองที่4นี่ก็ใสเลยครับฟองที่4ฟองที่5นะครับ ฟองที่6ฟองที่7ฟองที่8ใสเลยครับฟองนี้ มันไม่มีเชื้อเดิน ฟองที่9นี่ก็ใส ฟองที่10นะครับอันนี้น่าจะมีเชื้อเดินเห็นเป็นเส้นเลือดนะครับ งั้นเดี๋ยว ลองทิ้งไว้อีกสัก7 วันแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองมาดู ความเปลี่ยนแปลงอีกทีครับ